มาที่ 10 บนนะครับ 10 บน เด่นบนตัวเดียวนี้นะครับ มาได้ทุกหลักนะ FC นะ ไม่ปักหลักนะครับ มาดูรอบที่ 2 นะครับ 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 3 ได้ 9 ผลได้ 978 นะครับ 978 ก็มาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ มาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ผ่านไปนะ ทีนี้มาดูในรอบถัดมานะครับ 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 3 ได้ 9 ผลได้ 696 นะครับ 696 696 นะ ก็มาที่ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ มาที่ตำแหน่งหลัก 10 รอบที่ 3 รอบถัดมานะครับ 0 ไปบวก 6 ได้ 6 6 บวก 3 ได้ 9 นะครับ ได้ 9 ได้ 9 นะ ผลได้ 8 898 ก็มาที่ตำแหน่งหลัก 10 บนนะครับ หลัก 10 บน อ่ะ ถัดมานะครับ คำนวณได้ 4 ได้ 145 นะครับ ก็มาที่ตำแหน่งหลัก 10 บนเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในรอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับ 4 บวก 5 นะครับ 4 บวก 5 เนี่ย จะได้ 9 9 ไปบวก 3 ได้ 12 นะครับ ผลที่ได้ครับ 252 ตัวเดียวที่เราคำนวณได้ในรอบล่าสุดนะครับ ผลได้ 252 อันนี้มา 2 เด้งนะ FC นะ มาทั้งในตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับนะ ก็เป็นสถิตินะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ รอบล่าสุดนะครับ 4 บวก 2 จะได้ 6 นะครับ 4 บวก 2 นะครับ ได้ 6 นะ 6 ไปบวก 3 นะครับ จะได้ 19 6 6 บวก 3 นะครับ จะได้ 9 อ่ะ ดังนั้นนะครับ ตัวเดียวเลยครับ FC สมาชิกนะ เด่นบนตัวเดียวทุกหลักนะครับ ในรอบนะฮะ 16 นะครับ 12 68 นะครับ ได้ตัวเดียวนะครับ เลข 9 นะครับ อ่ะ ก็เอามาให้ FC พิจารณากันนะ ใครชอบก็ค่อยนำไปใช้ ขัดใจก็เลื่อนผ่านๆนะครับ เป็นแนวทาง เพื่อการเรียนรู้นะครับ